ตอนที่สี่ที่รักผมขอกอดคุณอีกหน่อยได้ไหม เจียงเสี่ยวไปปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ เมื่อถูกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาชี้ไม้ชี้มือมาที่ตนเองแถมยังพูดซุบซิบกันแบบนั้นอีกทั้งยังไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเจียงเสี่ยวไปถึงได้มีท่าทีแบบนี้หลินเจียอินทั้งโมโหทั้งอับอายเธอขัดขืนอยากจะผลักเจียงเสี่ยวไปออกพลางตะโกนใส่เขา ที่รักผมขอกอดคุณอีกหน่อยได้ไหม เจียงเสี่ยวไปกลับกอดเธอแน่นยิ่งกว่าเดิมเขาเอาใบหน้ามาถูไถกกหูของเธอเบาๆพลางพูดกระซิบอย่างโหยหา หลินเจียอินตกตะลึงอีกครั้งริมฝีปากเชอรี่ของหญิงสาวเผยออกด้วยความตกตะลึงเธอพูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ ในยุค แปดสิบ ต่อให้เป็นสามีภรรยากันก็ยังไม่กล้าเดินจับมือในที่สาธารณะแบบนี้เพราะอาจถูกมองว่าเป็นการอนาจารได้ แต่เจียงเสี่ยวไป เขาไม่เพียงแต่กอดเธอกลางถนนสายหลักแบบนี้เท่านั้นแต่เขายังกล้าพูดคำพูดที่อ่อนโยนและเปี่ยมไปด้วยรักที่ลึกซึ้งออกมาอีกด้วย นี่เขายังเป็นผู้ชายคนนั้นที่ฉันรู้จักอยู่หรือเปล่า ที่รักผมขอโทษ ที่รักในอดีตเป็นผมที่ผิดเอง ที่รักต่อไปนี้ผมจะต้องทำให้คุณกับชาญชาญมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดแน่นอน ที่รักการมีคุณอยู่มันดีมากจริงๆที่รักผมรักคุณ ที่รักให้ผมกอดคุณอีกสักหน่อยเถอะนะ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าที่รักถูกพูดออกมาจากปากของเจียงเสี่ยวไปประโยคแล้วประโยคเล่า ทุกประโยคล้วนเปี่ยมไปด้วยความรักและความอ่อนโยน หลินเจียอินเริ่มเคลิ้มตามแล้ว ขนาดคืนวันแต่งงานของเขาและเธอผู้ชายคนนี้ยังไม่เคยแสดงความรักอันลึกซึ้งและเร่าร้อนแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหม เขากินยามาผิดซองหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นโรคสมองเสื่อม แต่ฟังไปฟังมาก็ดูน่าซาบซึ้งเหมือนกันนะ หลินเจียอินหยุดดิ้นขนตายาวกระพริบจู่ๆก็มีน้ำใสน้ำใสไหลออกมาจากดวงตาคู่งามของเธอ ที่รักผมขอกอดคุณอีกหน่อยนะ เจียงเสี่ยวไปลืมทุกอย่างไปเสียสนิทเขาได้แต่พูดประโยคนี้ซ้ำๆราวกับว่าอยากจะระบายความคิดถึงความเสียใจและการตำหนิตัวเองในตลอดหลายสิบปีนั้นออกมาเขากลัวว่านี่อาจเป็นเพียงความฝันถ้าเขาปล่อยมือไปเขาจะตื่นขึ้นและสูญเสียทุกสิ่ง เจียงเสี่ยวไปกลัวที่จะสูญเสียมันไปอีกครั้งจริงๆมีแต่ต้องสูญเสียไปเท่านั้นถึงจะทำให้คนเราได้รู้คุณค่าของสิ่งที่เรามีคนที่ไม่เคยสัมผัสมันไม่มีทางเข้าใจได้เลย เจียงเสี่ยวไปเคยสูญเสียมาแล้ว ดังนั้นเขาจึงเข้าใจ ชาติที่แล้วเดิมทีเขาเคยมีครอบครัวที่มีความสุขแต่ตอนที่เจียงชานลูกสาวของเขาอายุได้สองขวบนั้นเขาเล่นการพนันจนติดเป็นนิสัยเขาไม่เพียงแต่ทำลายครอบครัวที่ดีของเขาเท่านั้นแต่ยังถูกไล่ออกจากโรงเรียนเพราะมัวแต่เล่นพนันไม่ยอมทำงานทำการ หลังจากตกงานแล้วเจียงเสี่ยวไปยังคงไม่สำนึกเขากลับทำตัวแย่ลงทั้งเล่นการพนันดื่มเหล้าทำเรื่องไม่ดีกลายเป็นนักเลงหัวโจกของเจียงวานไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายหรือชาวบ้านในหมู่บ้านล้วนเคยได้รับความเดือดร้อนจากเขาจนทุกคนต่างเข็ดขยาดพากันตีตัวออกห่างเขา เจียงเสี่ยวไปกลับไม่สนใจเขายังคงเดินบนเส้นทางของผีพนันแถมเขายังแพ้พนันและติดหนี้เถ้าแก่เฉินตั้งยี่สิบ หยวน เถ้าแก่เฉินบุกมาทวงหนี้ถึงบ้านครอบครัวของพวกเขาตั้งอยู่ในพื้นที่รกร้างห่างไกลจะไปหาเงินจากไหนมาคืน เวลาเจียงเสี่ยวไปดื่มก็มักจะเมาจนไม่ได้สติหลินเจียอินจึงต้องจัดการเรื่องนี้เองและไม่รู้ว่าเธอไปได้ยินมาจากไหนว่าการขายเลือดทำเงินได้เยอะมาก เธอจึงเดินทางไปขายเลือดที่ธนาคารเลือดของเมืองชิงโจว และเป็นเพราะการขายเลือดในครั้งนี้นี่เองหลินเจียอินถึงได้โชคร้ายติดโรคเอดส์มาด้วย แน่นอนว่าพวกเขามาตรวจพบในภายหลัง ในตอนนั้นหลินเจียอินไม่รู้เรื่องนี้เลย ทว่าโศกนาฏกรรมกลับไม่ได้จบแค่นั้น เพื่อให้ชานชานมีข้าวกินหลินเจียอินถึงได้ไปขายเลือดอีกหลายครั้งในภายหลังและไม่รู้ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านไปรู้เรื่องที่เธอขายเลือดได้เงินเยอะมาจากใครเพราะนับแต่นั้นมาก็เริ่มมีชาวบ้านหลายคนในหมู่บ้านเดินทางไปขายเลือดตามเธอ มีใครบ้างที่ไม่อยากได้เงินมาง่าย ฮ่าฮ่า ตามสถิติมีชาวบ้านเกือบหนึ่งร้อยคนในเจียงหวานติดเชื้อเอดส์ เจียงวานจึงได้กลายเป็นหมู่บ้านผู้ติดเชื้อเอดส์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ และชาวบ้านคนแรกที่ตรวจพบเชื้อเอดส์คือหลินเจียอิน เพียงแต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเธอติดเชื้อเอดส์มาจากการขายเลือด หลังจากเจียงเสี่ยวไปรู้ว่าหลินเจียอินติดเชื้อเอดส์นั้นเขาคิดเองเออเองว่าหลินเจียอินเล่นชู้กับชายอื่นทำเรื่องที่ไร้ยางอายต่อเขา ดังนั้นนานวันเข้าเจียงเสี่ยวไปก็มักจะดูถูกด่าทอและตบตีหลินเจียอินส่วนคนในหมู่บ้านต่างก็ตราหน้าว่าเธอเป็นผู้หญิงไร้ยางอายที่นอกใจสามี สุดท้ายหลินเจียอินไม่อาจแบกรับความเจ็บปวดและความอดสูนี้ได้เธอจึงพาลูกสาวไปกระโดดน้ำตายด้วยกัน จนกระทั่งญาติและเพื่อนบ้านช่วยกันนำศพของสองแม่ลูกขึ้นมาจากน้ำและได้เห็นว่าชาวบ้านที่ไปขายเลือดต่างก็ติดเชื้อเอดส์หลังจากการตายของสองแม่ลูกเจียงเสี่ยวไปก็รู้สึกราวกับถูกฟ้าผ่าเข้าอย่างจัง หากไม่ใช่เพราะเขาติดการพนันถ้าหากหลินเจียอินไม่ถูกบีบให้หมดหนทางเธอจะไม่มีทางไปขายเลือดและจะไม่มีทางติดเชื้อเอดส์แน่นอน จวบจนวินาทีนั้นเองเขาถึงได้รู้ว่าตนเองทำบาปไปมากแค่ไหนเมื่อคิดได้แล้วเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างหนักโดยเริ่มจากการตั้งแผงขายของข้างถนนจนในที่สุดก็ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีระดับหมื่นล้าน แต่ต่อให้รวยล้นฟ้าแล้วจะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อคนที่ใช้ชีวิตของตนเองมาสอนบทเรียนให้แก่เขาไม่อยู่เคียงข้างเขาอีกแล้ว ต่อให้เขาอยากไถ่บาปแต่คนก็ไม่อยู่แล้ว ตั้งแต่นั้นมาเจียงเสี่ยวไปก็ไม่เคยคบหากับผู้หญิงคนไหนอีกเลยในชีวิตของเขานอกจากอุทิศเวลาทั้งชีวิตตอบแทนบุญคุณคอยดูแลพ่อตาแม่ยายและพ่อแม่ของตนเองแล้วเขายังจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยโรคเอดส์ทั้งหมดในเจียงวานจนกว่าพวกเขาจะเสียชีวิตทั้งหมด เมื่อเขาจัดการเรื่องเหล่านี้เสร็จสิ้นแล้วชีวิตจึงไม่มีความหมายอะไรต่อเขาอีก เขาจำได้หลินเจียอินเคยบอกว่าเธอชอบสีฟ้าที่สุดเธอชอบสีฟ้าของท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และมหาสมุทรอันกว้างขวาง เธออยากไปเห็นทะเลสักครั้ง แต่จนถึงกระทั่งตอนที่หลินเจียอินฆ่าตัวตายเขาก็ยังไม่เคยพาเธอไปดูทะเลเลยสักครั้ง ดังนั้นเขาที่จมอยู่กับความรู้สึกผิดและการโทสตวงเศษมาตลอดหลายปีได้ขับเครื่องบินส่วนตัวไปเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกในวันที่หนึ่งเมษายนและกระโดดจากท้องฟ้าตกลงสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ เพียงแต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะได้กลับมาเกิดใหม่ ทั้งยังกลับมาเกิดใหม่ในวันที่หลินเจียอินไปขายเลือดอีกด้วย เขารู้สึกกลัวมาตลอดทางตั้งแต่ตอนที่ยังไล่ตามหลินเจียอินไม่ทันจวบจนกระทั่งได้กอดเธอไว้ในอ้อมแขนเขาถึงได้รู้สึกสบายใจและพอใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต เจียงเสี่ยวไปปล่อยฉันนะ ถูกเจียงเสี่ยวไปกอดเอาไว้แบบนี้อีกทั้งคนที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงถนนก็ยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆหลินเจียอินได้สติจากความเคลิบเคลิ้มในชั่วขณะนั้นเธอทั้งอายทั้งกระวนกระวายใจจึงพยายามดิ้นขัดขืนสุดแรง อ้ออ แม้เจียงเสี่ยวไปจะยังอยากกอดอยู่แต่เขาทำได้เพียงต้องยอมปล่อยเธอออกจากอ้อมแขนก่อน ที่รักเรากลับบ้านกันเถอะ แม้เขาจะปล่อยตัวเธอและไม่ได้กอดเธออีก แต่เจียงเสี่ยวไปกลับไม่ยอมปล่อยมือ เขาอาศัยจังหวะตอนปล่อยเธอจากอ้อมแขนยื่นมือไปจับมือเธอไว้ หลินเจียอินผงะอีกครั้งเธอมองชายคนที่เธอเคยรักมากใบหน้างดงามดูสับสนอย่างมาก กลับบ้าน หลินเจียอินยิ้มอย่างเศร้าใจกลับไปตอนนี้จะทำอะไรได้วันนี้ถ้าเท่าแก่เฉินไม่เห็นเงินเขาจะต้องจับชานชานไปขัดดอกแน่นอนแบบนี้คุณยังจะให้ฉันกลับบ้านทั้งอย่างนี้อีกหรือ ฮะ เจียงเสี่ยวไปตะลึงแม้ว่าเขาจะมีความทรงจำของชาติที่แล้วแต่เขาไม่รู้ว่าหลินเจียอินถูกบังคับจนถึงจุดนี้นี่เท่าแก่เฉินกล้าเอาเรื่องจับชานชานไปขัดดอกมาขู่อย่างนั้นหรือชาติที่แล้วเขาไม่รู้เรื่องนี้เลย แต่ก็จริงเพราะชาติที่แล้วหลินเจียอินขายเลือดหาเงินยี่สิบหยวนมาใช้หนี้ได้ชานชานจึงไม่ถูกจับตัวไปและหลินเจียอินไม่มีทางบอกเรื่องนี้ให้เขารู้แน่นอน เจียงเสี่ยวไปเจ็บปวดใจมากเขารู้สึกผิดเข้าไปใหญ่ กลับบ้านกันเถอะผมจะจัดการเรื่องเงินเอง คุณเนี่ยนะจะจัดการใบหน้างดงามของหลินเจียอินเผยยิ้มเย้ยหยันออกมา เธอถามย้อนเขาว่าคุณจะจัดการยังไง ตลอดสองปีมานี้นอกจากเอาแต่คิดหาวิธีเอาเงินฉันไปคุณเคยให้เงินฉันสักเหมาเดียวหรือยัง นอกจากเล่นไพ่กับดื่มเหล้าคุณจะยังทำอะไรได้อีก คุณเคยจับจอบขุดดินสักครั้งไหมเคยถอนหญ้าสักต้นหรือเปล่า คุณทำอะไรไม่เป็นสักอย่างแล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไง หลินเจียอินยิ่งพูดก็ยิ่งโมโหเธอพูดเสียงดังจนแทบจะกลายเป็นการตะคอกใส่หน้าเขาแล้ว คำพูดแต่ละคำแต่ละประโยคของเธอราวกับเป็นค้อนหินทุบลงกลางใจเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะนี่มันคือหนี้ที่เขาก่อขึ้นคือบาปที่เขาสร้างขึ้นมาเขาไม่อาจโต้แย้งได้ที่รักผมขอโทษเมื่อก่อนผมมันไม่ดีจริงๆทำให้คุณกับชานชานต้องลำบากแล้ว พวกเรากลับบ้านกันก่อนเถอะคุณเชื่อผมนะว่าผมสามารถแก้ปัญหานี้ได้ เจียงเสี่ยวไปบอก